One News ตรงไปตรงมา
วันนี้นะคะเราตามติดจากที่เรานำเสนอมาต่อเนื่องนั่นก็คือเรื่องของสัตว์แปลก
อืม ครับ
อืม
ๆที่คนชอบเลี้ยงเป็นคนแปลกหรือเปล่าไม่รู้นะ
อืม อืมไม่แน่ใจอาจจะไม่ได้แปลกแต่ว่าชอบสัตว์แปลกๆไง
ชอบเลี้ยงสัตว์แปลกก็จริง
อยากได้อะไรที่ไม่เหมือนใคร
ใช่ค่ะ มาอยาก
ครับ
นะฮะ
อะไรแปลกๆอย่างงูอย่างเงี้ยกิ้งก่าอย่างเงี้ย
อืม
อืม
เลี้ยงเต่าที่แปลกๆ
ครับ
ครับ
ตัวอะไรที่แบบบางคนกลัวแต่เขาชอบนะคะสัตว์แปลกที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นที่รัก
อืม
อืม
มาวันหนึ่งพอโตขึ้น
อืม
ครับ
พอไม่รักละพอมันโตขึ้นมันไม่น่ารักเหมือนเด็กๆคนก็เอาไปทิ้ง
ครับ
ทิ้งไปเลย
แล้วก็ไปปล่อยทิ้งตามสถานที่ต่างๆตาม
นะฮะ
อืม
แม่น้ำบ้างตามป่าตามถนนทั่วไปอย่างนี้นะคะสัตว์เหล่านี้นะคะเมื่อถูกนำไปปล่อยแล้วมันก็จะกลายเป็น alien species
Alien Species ก็คือเหมือนสปีชีส์ต่างดาว
ภาษาฝรั่งแปลว่าอะไร ต่าง
อ่า
ดาว
ต่างดาว
ต่างดาว
เป็นสัตว์ต่างดาวไปใช่ไหมคะ
ครับ
โอ้โห
อ่า
นั่นแหละค่ะ
ครับผม
ก็จะส่งผลกระทบต่อระบบนิเวศวิทยา
อ่า
ใช่
แล้ว
ครับ
ครับ
ก็สิ่งแวดล้อมด้วยนะคะเราจะไปติดตามเรื่องนี้จากคุณธิติยาเกตการค่ะ
ปลาซักเกอร์ หอยเชอรี่ และเต่าญี่ปุ่น คือสัตว์แปลกที่คนไทยคุ้นหน้าคุ้นตาเป็นอย่างดี แต่หลายคนคงไม่ทราบว่า แท้จริงแล้วมันคือสัตว์ต่างถิ่น ที่คุกคามและทำลายระบบนิเวศวิทยาของประเทศไทย ให้ได้รับความเสียหายเป็นวงกว้าง จนถูกขนานนามว่าเป็น alien species ย้อนกลับไปเมื่อหลายสิบปีก่อน alien species กลุ่มนี้เคยเป็นสัตว์แปลกที่มีผู้นิยมนำมาเลี้ยงเพื่อความสวยงาม ไม่ต่างจากสัตว์แปลกในยุคปัจจุบัน แต่เพราะการไร้ความรับผิดชอบของผู้เลี้ยง เมื่อเกิดความเบื่อหน่าย หมดความหลงใหลในตัวสัตว์แปลก จึงนำมาปล่อยสู่ธรรมชาติ จนเกิดการแพร่ขยายพันธุ์อย่างต่อเนื่อง ทั้งปลาซักเกอร์ที่กินไข่ปลาและลูกปลาชนิดอื่นๆ จนทำให้ปลาท้องถิ่นเสี่ยงสูญพันธุ์ หอยเชอรี่ศัตรูตัวฉกาจของชาวนาไทย กัดกินใบอ่อนของต้นข้าว จนทำให้ชาวนาต้องนำเข้าสารเคมี เพื่อกำจัดหอยเชอรี่ถึงปีละหมื่นล้านบาท และเต่าญี่ปุ่นที่ถูกนำมาปล่อยในแหล่งน้ำธรรมชาติ จนเบียดเบียนวิถีชีวิต และพื้นที่หากินของเต่าท้องถิ่น กลายเป็นปัญหาเรื้อรังที่ยังไม่มีทางแก้ นอกจากสัตว์3ชนิดนี้แล้ว ผักตบชวา ไมยราบยักษ์ พืชและสัตว์ประเภทอื่นๆ อีกหลายชนิด ก็ล้วนแล้วแต่เป็น alien species ทำลายระบบนิเวศของไทย
อันนี้เป็นเรื่องของความรับผิดชอบของคนที่เลี้ยงสัตว์นะคะว่าถ้าเราเนี่ยเลี้ยงสัตว์อย่างไม่รับผิดชอบก็คือเลี้ยงแล้วเบื่อเบื่อก็ไปไหนไปทิ้งเอาไปคืนป่าคิดว่าทำดีด้วยการเอาไปคืนสู่ธรรมชาติ แต่ว่ามันเป็นการทำดีที่มันไปประหารสัตว์อื่นนะคะ เนื่องจากว่า สิ่งที่เรียกว่าสัตว์แปลกถิ่นหรือ alien species อันนี้นะคะ โดยทั่วไปแล้วเนี่ยจะไม่มีศัตรูตามธรรมชาตินะคะ หรืออาจจะมีอยู่น้อยมาก เป็นเหตุให้เขาเนี่ยจะสามารถที่จะแพร่พันธุ์ได้อย่างรวดเร็ว
ขณะที่อาทิชนันนิราพาสพงพรวัย 35 ปี ผู้เลี้ยงสัตว์แปลกมานานกว่า 15 ปีกลับมองว่าไม่ใช่แค่สัตว์แปลกที่เป็นปัญหาในสังคมปัจจุบัน สัตว์ประเภทอื่นๆก็ล้วนแล้วแต่สร้างปัญหาทั้งสิ้น
ผมอยากให้หันไปมองอีกด้านหนึ่งว่า การที่มีสุนัขจรจัด หรือการที่มีอย่างที่บอกว่าเป็นปลาซักเกอร์ หรือเป็นปลาอย่างอื่นที่มีอยู่ในเนี้ยหรือมีอีกัวน่าเข้าไปในเขาใหญ่อะไรเงี้ยครับจริง ๆ มันอยู่ที่ส่วนบุคคลมากกว่า มันไม่ใช่มามุ่งว่าพวกสัตว์ exotic หรือสัตว์แปลกจะทำแบบนี้
ปัญหาเอเลี่ยนสปีชีส์ในปัจจุบันเป็นความผิดพลาดครั้งใหญ่ของผู้เลี้ยงสัตว์แปลกในอดีต ทั้งจากความรู้เท่าไม่ถึงการ และการขาดความรับผิดชอบในการเลี้ยงสัตว์แปลก ปล่อยให้ลุกลามกลายเป็นปัญหาสังคม ส่งผลกระทบรุนแรงต่อระบบนิเวศวิทยาของไทย ทางออกเดียวที่มีคือความตระหนักรู้ และไตร่ตรองก่อนตัดสินใจซื้อ ธิติยาเกตการ รายงาน
One News. ตรงไปตรงมา